ข่าวแรกในวันนี้นะคะ ขอไปเอาใจแฟนคลับนักบู๊โทนี่จากันก่อนดีกว่านะคะที่อ่าต้องท่านี้นะ
อืม ท่านี้ต้องท่านี้ด้วยปะ
<laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยเขามีหลายท่าแล้วเพราะว่าเขาโกอินเตอร์ไปแล้วเออนะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งล่าสุดนะคะได้บินลัดฟ้ากลับมาที่บ้านเราค่ะ เพื่อร่วมงานแถลงเอ่อเปิดตัวนะคะ ผลงานใหม่ล่าสุดของเขาในสัปดาห์นี้นะคะ อย่าง SPL2 นั่นเองนะคะ ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดนะคะ
โอ้หนังมันหนังมัน ครับ
ซึ่งงานนี้นะคะพร้อมกับอัปเดตถึงลูกน้อยค่ะ ลูกสาวคนที่สองพร้อมกับกระแสข่าวที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปอัพหน้ามาอีกด้วยค่ะ
อ่า
บินกลับมาเปิดตัวแบบเป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะคะ งานนี้ค่ะในบรรยากาศโรงภาพยนตร์สุดหรูที่ Central Embassy นะคะสำหรับศิลปินนักแสดงจอมบู๊อย่างโทนี่จาที่เปิดตัวเรื่องที่ สาม ของเขาในปีนี้อย่าง SPL2 นั่นเองค่ะ พร้อมพูดคุยถึงความประทับใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ไม่เน้นบู๊อย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังมีดราม่าให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะโดย
อืมครับ ดราม่าใช่ไหม อืม
SPL2 ค่ะ คือเรื่องราวของนายตำรวจที่ถูกหักหลังนะคะ ว่าเป็นอาชญากรโคจรมาเจอกับผู้คุมนักโทษอย่างโทนี่จาที่มีลูกสาวหนึ่งคนซึ่งป่วยเป็นลูคีเมียนะคะแล้วก็มีเพียงตำรวจนายนี้เท่านั้นนะคะ
อืมครับ
ที่จะช่วยเธอได้ค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยจึงมีข้อตกลงกันนะคะ ที่จะพากันแหกคุกไปพร้อมกัน แล้วก็จัดการกับเหล่าอาชญากรรมตัวจริงให้ได้นะคะ ซึ่งจะเข้าฉายวันที่ สิบ กันยายนนี้ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ โทนี่จาค่ะ จะให้สัมภาษณ์ถึงความภูมิใจในหนังเรื่องนี้แล้วนะคะ ยังอัปเดตถึงลูกสาวคนที่สองอย่างน้องเรือนแก้วให้ฟังอีกด้วยนะคะ พร้อมปฏิเสธข่าวเมาส์ที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปอัพหน้ามาอีกด้วยค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
มันมีความสุขครับ มีความสุขก็คือความสุขมันก็เกิดจากการทำงาน ความสุขที่มันเกิดจากการ จัดการข้างในนะฮะจัดการข้างในนะครับ
อืม ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มข้างนอก
แล้วก็ ไม่ได้มีการตกแต่งครับ ก็คงโดนเท้ามั่งโดนศอกมั่งอะไรมั่งครับแล้วก็บุ๋มไปมั่งอันนี้ไปมั่งครับ
<laughs> อา อา
ดูแลร่างกาย
ค่ะ
กล้ามเนื้อมั่ง ใช้แต่งานเขามากเกินไปโดดนู่นโดดนี่
<chuckles>
ถ้าเขาพูดได้เขาจะบอกว่า โอ้ย
ถนอมบ้าง <chuckles>
ถนอมไว้หน่อยนะ คนที่สอง ประมาณอีกตอนนี้ยี่สิบกว่าวันแล้วครับ
อา
ยี่สิบกว่าวันแล้ว ก็กำลังร้องคือสุขภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง ก็จะมีเวลาที่สกายมั่งคุยกันมั่งทางทาง
อา
FaceTime มั่งไลน์มั่งโทรศัพท์มั่ง เป็นสิ่งที่สำคัญมากกำลังใจของคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นกำลังที่สำคัญที่สุด